ออกอีตายบอกว่าอยู่แค่แค่อยู่แค่แค่จูรีแหละออกเราออกเอาครูแล้วตัวว่าแล้วเดินมาอีกไกลอีตายโกงไปไม่ต้องสงสัยเครื่องนะไม่ต้องใจมันอีเก่าเดี๋ยวแหละครูเพิ่งซื้อไปไงเครื่องนี้แล้วยินใส่เกือบเปลือตัวเดินมาทางใจเลยนี่ตัวว่าลูลาแม่นเลยเตอก็ใช้คำว่าลูลาไหมลูลาที่แปลว่ามองแมงอะตัวฮะอะไรตัวแล้วมันขึ้นทางไหนที่เดินจูรีไปพระดีหรือเปล่าพระหนูกับลูกรังเปเล่านี่เตอว่าบอกว่าไอ้เรามาตั้งใจเลยจังใจเลยเรามาไม่จ่าต้าที่ตัวว่าไม่รู้อยู่ไหนอืมเกือกหล่นแล้วแล้ว แต่ครูว่าหน้าไม่ไกลแล้วนี่น่าจะอยู่ยอมนี้แหละเตอว่าเพราะว่าจากที่เห็นในคลิปวิดีโอ จูลีเล่นทางใจเลพระนี้เล่นที่แปลว่าวิ่งกันเถอะ ก็เล่นมาพระดีแล้วก็ ขับรถพ่วงมาตรงนี้น่าแค่อีตึงแล้วใจเกือกก่อน เดินมาพระนี้แล้วบอกให้หมายต้นเปล่าหมายต้นเปล่า เรือนเขายังต้นเปล่าอยู่หน้าบ้านแล้วตกลงเธอเลยต้นเปล่าเหมือนต้นเปล่าเวนทำนี้เธอว่าแล้วเราอีหมายหลังไหนเลยอ๋อนู่นสวัสดีแก ตายโขงแล้ว
วัดดีกับครู
อ่ากันดีตายโขงแล้วเดินเธอ
จึงไปหาหลังใน
เดินมานัวจากนัวได้เดียวใจมาจาก
เดินจากละแปลก
อูเปาเธอว่าไปขึ้นใจเลย
ไม่เดินจากอูเผาเวทนาจังแหละฉันบอกเลยบ้านฉันคือบ้านหลังที่มีต้นพร้าว
อะไร เออแล้วเหมือนต้นเปล่ารอบเรือนเหมือนในตรงนี้และแน่ตรงนี้นี่เป็นต่างการอย่างนี้
ไม่ไม่ได้มาจะกดโมดนี่มากดโมดเปลี่ยนเสียงเลยยังนะ
เอ๊ เอ๊ไม่หอบเลยนี่เออมันหอบอยู่ในเวลาเล่นปานนั้นเอ๊ตกลงนี่ลั่งน้อยกันเมนในบ้านไหม
เอ อ ลังในนู
ลั่งแต่ไหนอ่ะ
เออยู่แหลกเยียดเอียดแล้วนะ
อ่า
แหลกอยู่เยียดเอียดจนมาถึงก่อนหน้านี้แล้วไม่กี่ก่อนปีที่จนมาถึงปีที่แล้ว
และ อ่า เออได้ไปเล่ไปเล่ไปเล่เรื่องกันว่าไป
อืม อืม
ป่าเอฟซีไปเล่เรื่องจูลี่กันวันนี้
เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่เธอปลูกอยู่บนเนื้อที่ประมาณเก้าสิบว่าลายทำอะไร
อ่าเนาะ นี่ เก้าสิบกว่ารายนี้เราเรื่องเดียว
อ่ะเออของเราเออเออ ของเพื่อนกันแต่ว่าเป็นหินอ่อนนำเข้าจากฝรั่งเศสต่างหลัง
อ๋อเนอะอีนอนต่างล่างเลยเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ญาติญาติพี่น้องอยู่กันเป้เหรอ
อันนี้ก้องยาลังนี้ลังนี้บันยา
อ๋อกองยาเหรออ๋อ
อืม
นี่อยู่ที่ริมเล่แบบนี้เลยนะ
อ่าตึงก้องก้องถวดอยู่หนู
น้อยอ่ะ
หืม
อยู่ไหน
นั่นแหละอยู่ที่คืนกำลังฮักคอน
อ๋ออยู่ไหนเล่เหรอ
เอออันดังเดิม
แล้วใช้ใช้ตัวเป็นร่างเลื่อนอยู่ไหนเล่อ่ะ
แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นเล่ตรงนั้นมันเป็นแผ่นดิน
อ๋อนี่เหลวเร็ว
เออ คือมันกัดมันเนี่ยปัญหาที่ก็คือมันกัดซอเข้ามาเรื่อยน้ำทะเลแต่ก่อนของหมูอยู่ตรงนี้นี่ของหมูบ้านเราของหมูของหมูยาอยู่นี่ตึงบ้านตรวจอยู่นูตึงก็แต่ก่อนคนก็อยู่ริมนู่นเพนเลยตึงก็
อ่า อ๋อ อ่า อ่า นี่จากจากนี่ไปกี่ประมาณกี่เมตรได้อะตอนที่บอล
น้ำเร็ว แต่ก่อนวิ่งก็ว่าคนแก่ๆว่าวิ่งกันครึ่งโล
เออนะ
เวลากุ้งแดงข้าววิ่งเอาเอาลังเอาโค้มกันวิ่งกันเหนื่อยตึงไหนอยู่คือโดดบึ้มกันถึงน้ำเลย
อืม เออ <laughs> อันนี้อันนี้ลูกเบากันไหมของจูลี่นี่คือความสำเร็จ อีกหนึ่งความสำเร็จของจูลี่
เจ็ดแบบที่ไงใช่ไหม
จากยากป่วงก้างกันนั้น
นี่เลยตอนนี้จนเจ็ดหลอดนะหลอดมันจะเหมือนลูกควายเลยคือ
ไม่
บางทีคนตอกทุกวันเราไปได้ลางเลย
อย่าไปเจ็ดแต่เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวเออเดี๋ยวมันกูดซี่มดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอินกูดซี่
เหรอ เหรอ อืม
ตรงนี้นี่ใกล้กันบ้างนี่นั่งกันอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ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 
อ๋อ นูยานี่นะพายนูปลา
อ่าอ่า
อ่า
นี่ต่างเพื่อนต่างเป้
อย่าเก้าสิบหกปีแล้วปีนี้
อืม
ตั้งแต่
สุขภาพแข็งแรงเลยกันเลย
ความเมาลงไปนั่นนี่นี่คิวอย่างบวมเลยตากรองอินเสิร์ตไปเลยว่าคิวยาอย่างเดียว
โอ้ เออ กระติง
ซึ่งในความรู้สึกแกแกนอนอยู่เหมือนเหมือนว่าใครหยอกแคลเนี่ยที่ความลงไปซึ่งแกก็ความลงไปข้างล่างเลยทางทางที่แกนอนอยู่ตรงเนี้ยซึ่งในนั้นคิวแกยังเด็กเคี้ยวเลย
อื ม เออ
ไม่รู้สึกตัวเลย
โอ้ครับ อยากว่าเราขึ้นหญิงจ้าไม่หรอก
<laughs> นอนลงไปนอนกองข้างล่างได้เลย คิวโบงมังพอน
แต่ว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่ยา
เออแกงเลงกาวงบ
อ่า ตึงตึง
ตั้งใจว่าอยู่ถึงร้อยห้าสิบ
อืมทีนี้นี่ร่างนี้เหรอที่อยู่
<laughs> นี่
ร่างนี้ใช่ไหม
นี่นั่งนี่อยู่ตั้งแต่เอียดเอียด
อ๋อร่างนี้เลยเหรอ
มัน
เออเดี๋ยวขึ้นมาเลยในเรื่องขึ้นมาเลยในเรื่องนี่คือเกินร่างนี้เลย
เกิด เปิดที่นี้
อืม
ตั้งแต่
อ่า
ลำบากอยู่หลังนี้
เอ่อ
อืม
ลูกพี่น้องกี่คนนี่ตอน
สามคนสาม
สามคนพี่น้อง
ผมคนปีเพื่อนแล้วก็มีน้องบ่าวคนกลางแล้วก็มีน้องสาว
อ้วปีอ้วปีเลยเหรอ
พวกปี
อันนี้ที่เขาอยากให้เป็นปีเพื่อน
อืมถ้าไม่ได้เป็นว่าปีไม่ได้เป็นปีเพื่อนนะแต่ลำบากนี่เราถ้าได้เป็น
เออ
หัวปีแล้วแลกกันเหนื่อยกันอืม
<laughs> เดินดีๆ
นี่แหละนี่แหละก็ไม่รู้แหละเพราะไม่เอ่อพอกลี่ตั้งแต่เมกาใกล้ปลาอยู่แล้วเป็นเนี่ย
เออ อ่า ตอนนี้พอยังออกเรียนไหม
แกก็ไม่ได้ออกเลยมั้งนี้
อืมนี่ก็เปิดควายตรงไหนก็เดินก่อน
มีไม้ไม่หรอนะเฮ้ยเดี๋ยวแหละว่ามีไฟไหม้นะ
<laughs> เออมาเปิดควาย
แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นมันทุมไปแล้วแล้วมันเนี่ยไม่ใครได้อยู่ไม่มีใครอยู่แล้ว
อืมไม่มีอ๋อตอนนี้ไม่มีอายุคือปกติต้องบอกว่าก่อนหน้านี้แม็กขึ้นไปอยู่กรุงเทพก่อนอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนมาเลย
เออผมไปอยู่ไปอยู่กรุงเทพสิบสามปีแล้วแล้วก็หลังนี้ก็แม่อยู่กับกับพ่อแต่เราก็อยู่หลังนี้ตอนเราเรียน
เออ เออตอน ตอนอะไรประมาณกี่ปีแล้ววะเด็กสี่สี่ห้าปีที่แล้วนะเออประมาณหกหกเจ็ดปีที่แล้วที่ผมขึ้นไปเรียนกรุงเทพวันตอนนั้นแม็กยังยอบเล่เราอยู่กลางโรงนั่งเลย
ตีไอ้รามกับแห้งเนี่ยไม่ตีรามมายกเลยเลยตอนนั้นก็ยังเป็นนักศึกษารามอยู่เลย
เออแต่ในรามเออ มันมันมัน เออแต่งานในตอนนั้นคือยุ่งเทปแล้วตลอดมาเลยแหละถึงกับพอว่าจบเสร็จก็ทำงานเลยก็เจอบ้านยุ่งเทป
อืม มัน
อืมถึงทีนี้ก็ไม่ได้อยู่
นี่ก็วิธีคนเล่กับยุปเนี่ยบ้านปลวกกินดีว่าไปสร้างไม้ปลวกนี่เวลาเดือดเม่นมานี่เนี่ย
อืม โอ้อย่าโยมได
มั้นยวบมันยวบภาษาภาษาใต้ไปแล้วมันเรียกมันยวบยวบเนี่ยเนี่ย
อย่าโยมโยมแต่ แล้วไม่รู้มใจแต่เดียว
มันเคยมีอยู่ที่ตอนนั้นคือบ้านเนี่ยเด็กจะมาอยู่หมาก
อืม อ่า
เด็กก็จะมาอยู่หมากช่วงอาทิตย์เด็กจะอยู่หมากเพราะว่าเปิดตัวทับซึ่งเด็กจะมาเลยนั่งจากจังวงกัน
โอ้ก็คือรอบนี้มาเลยนี่มี
มาเลยเอออะไรไอ้ก็เป็ดเจ็ดซีกันแล้วปะเนี่ย
อ่า
ซึ่งนั่งกันตรงเนี้ยเต็มตั้งกี่สิบคนได้
อ่า ถึง
พอนั่งนั่งพอนั่งกับหลังร้อยพอดีตึงอยู่ดีก็บึ้มไอ้นี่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 โอ้บึ้มลงข้างล่างเลยร้นกันแม็ดหมดเด็ก
คือลงลงต่างเป็นเติมนี่เลย
ลงต่างนี่ลงต่างต่างต่างเอานี่เลยต่างต่างจุดเลย
โอ้ อ๋อนี่คือปรับปรุงไม่มารอบนึงเร็ว
นี่ปรับปรุงเลย เออปรับปรุงมาเลยไม่เดิมมันมีแค่โทนนี่ทำไมที่ว่าตอนเกิดนะ
เออ อ่า
มีอยู่แค่โทนนี่นี่มีช่องห้องเนี่ย
อื
ช่องห้องนี่ทำไมแต่พอแม่แต่งงานทำไมไม่เคยอยู่กับช่องห้องนี้ถึง
ม อืม
ถึงอันเนี้ยมาทำตอนเราจะอยู่ทั้งหมดตอนใดหมอนึงใดก็ไปไล่บ้านใหม่บ้านถวดในโนนมาถึงมาทำเสริมต่อไปตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่มีที่แต่ก่อนอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อืม อืมถึงห้องนี้ห้องใครห้องแม็กห้องเขาไหม
ไม่ห้องห้องหนองบาว
อ๋อนี่ห้องน้องบ่าว
หนองบาวมันอยู่ห้องนี้แต่ก่อน
อืมถึงแม็กอยู่ห้องไหนบอก
ซึ่งเราเนาะไม่มีห้องแต่อันนี้ตึงเพิ่งมามีเพิ่งมามีกันแต่ก่อนไม่ทุกคนไม่มีห้องก็คือ
อ๋อนอนหน้าตัวตัดเหรอ อ๋อ นอนรวมหน้าตัวตัดเลย
นอนกันรวมไปตรงนี้เพนนอนรวมไปตรงเนี้ย ตึงแม่ก็นอนข้างใน
อืม
กับน้องสาวกับพ่อตึงเรานอนกันตรงนี้ต้องคนน้องบ่าวแต่ก่อน
อืม เราก็คือเด็กใจใจเราก็เล็กเลือก
ทำไม ทำไมจับปูทำไมจับปู
เออ
ทำคลิปจับปูนะเนี่ยนอนตรงนี้สองคน
อื
เพื่อกลางมุง
ม แต่เด็กนี่จับคือแม็กนี่ทำทุกอย่างที่ว่าเป็นลูกเล่จริงๆเลยแต่เด็ก
ทำปีนจับปูโลเปียวห้ากุ้งห้าปลาอะไรแบบนี้อื
อ่า
ม
เออตรงนี้มาเล่นในครัวนี่ครัวเดิม
นี่เลย ครัวกิน <laughs> นี่ครัวเป็นครัวไม้อีนอนเธอเป็นครัวครัวครัวอีนอนนำเจ้าจากฝรั่งเศสนะ
ครัวเดิมไหม อ่า มันนี่หนวนตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว อีหนวนตรงไหน
ติดไปเช่าปูนมันเช่าปูนข้างหลัง เนี่ยแกงอังเหล่าแกงอะไรปะเนี่ยนี่ดังไอ้
อื มนี่ต่อแกนี่คือยุคปรับปรุงไม่มาแล้ว
<laughs> นี่อะไรแบบปรับปรุงอืมนั่นแหละเต่าแกก็อยู่นั่นแหละ
เออนี่คือนี่คือแรกว่าก่อนนี่มาเป็นจูรี่นี่บ้านจุดนี้มาโว้ลำบากอืม
อืม เออลำบากลำบากพระมาไล่ยางพระมาแล้วเพนแล้ว
เฮ้ยนี่นี่ก็ยังรีดป้าอยู่เลยนี่
ดีดได้นะเลยอยู่บนนี้นะนี่นี่
จริงเหรอกี่ปีเลย
กี่สิบรับสิบปีเลยเนี่ยนี่นิ่มโกนี่นะนี่
นี่คือเตารีดเหล็กจะไม่ตอนนี้แม็กอยู่นี่เลย
แต่ก็ผมไม่ว่าลีดนะผมทีมกับครอกอ่ะทำไมผมไปโรงเรียนทีมกับครอกไปหยับย่องแย้งไปโรงเรียนแล้วไม่ว่าในเด็กขี้คลานนี่ลีด
เออ
แต่นี่แต่ไรผมเอียดเอียดเลยอันนี้
ตอนนี้ยังยาอยู่
กาคนลีดตายไปเจ็ดคนเลยอ่ะไก่จอดไก่จอดไก่จอดอืม
เออเลยเลยได้เลยก็เลยได้เกลียวมาเลย
อืมแต่ท้ายมันน่าทุกจอดมาแต่ว่าก็ยังนั่นเลยก็ยังลีดได้เรียม
อืม เออแต่ก็ยังรีดได้ยังจ่ายได้อยู่เออแต่ว่าก็ต้องเอ่อทำประกันชีวิตไว้ก่อนจ่าย
เออ นั่นแหละต้องวัดดวงเอาวัดดวงเอาอืม
เออนี่คือสภาพรวมๆภายในบ้านคือแรงว่านี่เป็นบ้านหลังเก่าหลังแรกหลังกำเนิดเกิดจูลี่
อืม อืมมันมา
เออแต่แรกนี่ไม่ใช่จูลี่เลยนะ
มา
เจอแรกเจอเลย
ถวัดใจเดี๋ยวก่อนถวัดใจ
เออจากจากตะวันเจยอ่า
ถึงว่าเป็นไร
ใจนี่เปลี่ยนตอนไหน
ไรนี่เปลี่ยนตอนเพิ่งจบจบตรีไหมไหมก่อนอ่านข้าว
เออ อ่าอ่า
ก่อนอ่านข้าวได้สักสองปีได้
ก็เปลี่ยนไปเป็นไร
อ่า
พอจูลี่ดังครับ
เป็นจูรี
เปลี่ยนเป็นจูลี่
<laughs> เป็นจูรี
นี่ถ้าปีหน้าท่านนายกเตืองดัง
อืมก็เปลี่ยนไปในเทืองแล้ว แต่ว่าที่นี่บ้านยับอีเหล่าเหล่าดังแกรกแกรกแกรกแล้ว
เออลันจังเราอะ
เออ
ไปเล่นปลาหลาวะเออ
นะนะบานยูใช่เหรอนะเออไปไปข้างหลังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบันบันไม่ยูใช่นี่หนังนึงเจ้าไม่ยูเดี๋ยวลวกกินมันเลยลังนี้อืมอืม
เออไปเล่นตลาดวะ เออเออแต่บ้านนะผมถึงนายกบรรยากาศวันนี้เนาะ
ไม่
มันจะติดใจเล่นะ
คือจริงๆเอาถ้าเกิดเอาชีวิตที่คนบ้านหล่นแต่เรื่องว่าลำบากก็ไม่ลำบากแล้ว
อืม
คือกล้องกินกล้องอะไรอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แต่ว่าก็ก็ลำบากทีนี้คือเรื่องคาดเบียร์อย่างเดียวเบียร์มันน่าอยากมันไม่มี
อืม เออ แต่ว่าพูดถึงกันเล่ๆน่าจะไม่ลำบากเพราะว่าจากที่เล่เท่าเรื่องนี้เห็นเห็นถึงความว่ามีศิลปะในตัว ก็ยังว่าคือคือเท่าเรื่องปะเนียนคือเราว่ายากันนะพูดถึงแต่ว่าถ้าว่าไม่มีตังค์ทำไม่ได้นะปะนี้เป็นศิลปะที่เอามาไว้กับเท่าเรื่องแบบนี้
อืม มัน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
เล่มันเอาไป คือแต่ก่อนมันเต็มมัน การนี้ด้วยความลำบากในเลยในในหนังแต่ก่อนมันก็เต็มเต็มเต็มต้นใช่ไหมที่ก็ลมมันพัดลมพัดลมพัดนี่ไม่น่าเชื่อแรงลมมันมันจะช่วยทำให้เนี่ยมันซึก
เออ อ่า มันเป็นไอเป็นองค์น้ำเข้มมา
มันก็ มันค่อยๆกลอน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 เสาไปงานแหละ
อืม มันก็เป็นศิลปะอีกแบบนึงนะ
เออแต่ว่าช่วย
แต่ต้องว่างเรื่อง
เออตัวเรื่องนี้ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวทักวันทักวันเดี๋ยวพาไปเล่บ้านหลังไม่หลังจากที่ว่าเป็นจูรี่ขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่เรียกจูรี่ถึงยุบหรือมาเป็นจูขึ้นแล้ว
หลีกมันช่วยหลีกมันช่วยมาเราเลยตามหลักโหราศาสตร์ก็คือเออไอ้มันมันตกสิบแปดไม่ได้ถ้าตกสิบเก้าอ่ะช่วยทำเป็นเลขสิบเก้าต้องใช้เป็นสระอู
อ่า อื ม เป็นผู้ชำนาญการเรื่อง
โอ้
การทำเหล็ก
เออ <laughs> ไป
นะ
ไปเรื่องก็เลยเลขศาสตร์ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วเนี่ยเรื่องลงเรื่องเอกได้ปะเนี่ย
อ๋อ นี่นะที่เรื่องเลขนี่ได้มาจากเคยอะ
อืม
ต้นต้นเดิมได้จากเคยเรื่องเรื่องเลขเรื่องเร็วนี่
ไม่ไม่ก็คือไปเปิดศึกษาเองในตำราอะไรปะเนี่ย
อ๋อนึกว่าได้มาจากพอได้ตัวเองตอนนี้พอก็ยังใจการกินเลขอยู่
อืม อ๋อ ใช่พรจะเกษียณในส่วนของการ
อ่า
ก่อสร้างขึ้นโนดออกเล่นี่ไม่ทำเลย
อ่าอ๋อ
ตอนนี้ไปเป็นอาจารย์เป็นติวเตอร์สอนคณิตศาสตร์อย่างเดียวแหละก็สอนศิลปะ
อ๋อ ซ่อนอยู่ไหนไม่รู้
เอ่อบ้านลุงพิมพ์ บ้านลุงพิมพ์
<laughs> อยู่ไม่ไกลตรงนี้
วิชา อ่าลำผัดลำผัดศิลปะลำผัดลำอะไรปะเนี่ย
เออ เออ เป็นเป็นเป็นการอ่าไอ้นั่นคือวิชาศิลปะรวมคณิตศาสตร์ไปด้วยเป็นการติวเตอร์
อืม ใช่ ใช่ ศิลปะมันบางวันก็ซ้อนแผลมั่งหนามั่งแล้วแต่
เออ <laughs> แล้วนายร่อนปลือแต่เปนากันแล้ว
บางทีเพลูกศิษย์มั่งบางวันลูกศิษย์ก็นั่นแหละกินครูมั่ง แต่ลูกศิษย์ปอกแปดก็นั่นแหละแกปอกเก้าก็แกเพ
เออเดี๋ยวติดตามชีวิตจูลี่กันหลังจากนี้อีกอีกสักที่สองที่สามที่เราท้ายกันเพื่อแล้วไปล่ามาพบ
เพนา เออเรื่อยว่าบ้านอยู่เคกันได้เลยนะเออก็ชีวิตกัน
เออ นี่แรกก็บ้านอยู่เกกันนะแต่ว่าตั้งแต่จบจากเอ่อมอต้น
โรโน
ก็ไม่ได้เจอกันเลย จนไปพบกันอีกที่นี่
อืม เจอเวลามีงาน
เออมีงานมีงาน
มีตอนนั้นนะตอนในนั่งขึ้นไปเล่นนั่งที่รามคำแหงตอนวันวันเดือนสิบนะ
อ่า มันมันส่วนมากจะเป็นเดือนช่วงเดือนสิบก็รับนั่งตีรามกับเองอะไรตอนมีงานวันนั้นเลยได้เจอกันเดี๋ยวเราติดตามมาหลังจากนี้เรามีโปรเจกต์ได้ทำอะไรกันตรงไหนนะติดตามได้ทางช่องโจงนะครับอ่าแล่งลาวบายจูลี่ตอนนี้เป็นบายจูลี่แล้ว
อืม อืม โอเป็น บายอยู่ที่ตะกอนบายบายแม็กไร
บายแม็กไตรเออตอนนี้แล่งลาวบายจูลี่อ่าแล้วก็คนจองนั่งคนกวีศรีวิชัยฝากติดตามทางช่องโจงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงไหนอะไรอย่างไรทำอะไรกันลาวเดี๋ยวคอยติดตามกัน
เปลี่ยนไปเออมัน
คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียน
อืม